ชอบ Jiwaru DAYS มาก ได้ยินเพลงนี้แล้วกำทิชชู่ในกระเป๋าเลย คือทุกคนรู้ป่ะ ไม่ว่ากี่ครั้งอะที่หนูได้ฟังเพลงนี้อะ มันยังคงขนลุกเหมือนกันทุกครั้ง เหมือนเดิมทุกครั้งที่แบบที่ได้ฟังเพลงนี้ เพราะว่าอะไรไม่รู้ ด้วยดนตรี ด้วยความหมาย ด้วยเมโลดี้ เนื้อเพลงใดๆก็ตาม รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบไม่ว่าจะฟังในโอกาสไหนอะทุกคน มันก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นเพลงที่ดีมากๆ หนูชอบเพลงนี้มากจริงๆ เนื้อหาหนูชอบเพลงนี้มาก แต่หนูชอบฟังมาก ถึงแม้จะร้องแต่ก็ชอบฟัง พอฟังแล้วมันรู้สึกแบบ feel อะคือหนูกลับไปดูอีกครั้ง มันก็ยังรู้สึกว่าแบบยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกครั้งที่ได้ดูอะเห็นฮึบตั้งแต่เพลงขึ้นเลย จริงหนูกลัวมาก ทุกคนหนูไม่อยากร้องไห้ แต่ว่ามันทำไม่ได้แบบบ้าอยากจะบ้าเนี่ย คือถ้าสมมติว่าร้องไห้เดี๋ยวมันเต้นผิดไงกลัวเต้นผิดไม่ใช่อะไรหรอก หน่อย จิวารุตอนท้ายกั้นหายใจมาก ใช่ทุกคนเห็นหนูเห็นทุกคนกั้นหายใจ แล้วพอฟังพูดทุกคนก็แบบ <sighs> ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เห็นเธอฮึบใหญ่เลยเอ็นดู จริงแบบมันแบบยิ่งฟังเพลงมันยิ่งหนูแบบร้องเพลงไม่ออกเลยทุกคน ตอนเต้นเพลงเนี้ยมันแบบ มันเบะอะ